สัญญาณเป็นไงเนาะครับ <laughs> ครับผมสวัสดีครับผมสัญญาณเป็นยังไงเนาะครับ <laughs> ฟังหันนะครับกระตุกไปจักไปจักน้อยนะครับก็เลยได้ไล่ไม่นะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมื้อนี้โอ้อากาศร้อนแห้งครับผม นะครับก่อนนอนนะครับมื้อนี้กะ มาไล่นะครับมา Live นะครับมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดนะครับหลายๆท่านถามมานะครับเรื่องของมือซ้ายเนาะ นะครับเรื่องของการเปลี่ยนเปลี่ยนคอร์ดในแต่ละคีย์นะครับมาว่า ในส่วนเฮาเล่น เฮาเล่นอยู่ในคีย์หนึ่งเนี่ยนะครับเราเล่นอยู่ในคีย์ A minor อย่างเงี้ยนะครับ อ่าเฮาสิมันจะมีคีย์ไหนบ้างนะครับอ๋อ โอเคครับผมชัดเจ๋วครับอาจารย์โอเคครับผมขอบคุณมากครับนะครับ สำหรับวันนี้จะมาพูดถึงการเล่นนะครับ คีย์บอร์ดนะครับใน การเล่นคีย์นะครับคีย์ต่างๆนะครับการเล่นคอร์ดต่างๆในเพลงเพลงหนึ่งนะครับว่า เราจะใช้คอร์ดยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นคำถามนะครับอ่าคำถามหลายๆคำถามนะครับที่อยู่ในคอมเมนต์นะครับอยู่ในคอมเมนต์ของครูเที่ยงเองนะครับว่า แต่เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเราจะเปลี่ยนคอร์ดไปคอร์ดไหนนะครับในคีย์นั้นนะครับในคีย์นั้นๆเช่นถ้าเกิด เราจะรู้ได้ยังไงนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับผมสวัสดีครับคุณอภิรักษ์นะครับผม คุณอภิรักษ์นะครับชัดครับอาจารย์ขอบคุณครับผมคุณ ตักนะครับบอกครับเป็นคุณตักหรือคุณตุกนั่นนี่นะครับนี่มาลานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณสุชาตินะครับโพจันนะครับสวัสดีครับ นะครับตอนแรงๆนะครับ วันนี้นะครับประมาณสองทุ่มเศษๆนะครับเรากลับมาพบกันนะครับเรามาพบกันในเรื่องของ การเรียนเมื่อนี้สิมาเว่าเรื่องของสิมาเว่าไปทฤษฎีหลายนะครับสิเป็นการปฏิบัตินะครับให้เข้าใจนะครับว่าถ้าเราเล่นใน A minor เนี่ยนะครับ นี่เขาสิเปลี่ยนไปคีย์ใดใดเนี่ยนะครับเมื่อนี้ก็สิมี อ่ามีตัวหนังสือมาให้เบิ่งพร้อมนะครับเอาง่ายๆนะครับบ่เว้าไปเรื่อง บ่เว้าบ่เว้าหลายนะครับเอาเป็นโตหนังสือไปโหลดนะครับ A minor นะครับอันนี้เป็นคีย์ A minor นะครับ คีย์กับคอร์ดต่างกันนะครับเอาแยกอันดับแรกนะครับแยกคอร์ดกับคีย์ออกจากกันก่อนนะครับ คีย์หมายถึงเพลงนั้นเช่นบอกว่าเพลงนั้นอยู่ในคีย์ A minor นะเพลงนั้นอยู่ในคีย์ A minor แสดงว่า ในคีย์ A minor เนี่ยมันจะมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับเฮาก็ต้องมาเบิ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเพลงที่จะอยู่ในคีย์ใน A minor เนี่ยนะครับ สิมีคอร์ดประมาณนี้อ่านะครับอันนี้คีย์ยกยกมาแค่คีย์เดียวเลยครับพี่น้อง <laughs> ไม่เกี่ยวกับ G minor เด้ส่วนมากอ่าเล่นคีย์หมอลำเพิ่นก็สิมี G minor เนาะคุณยงยุทธวาลินิตโอ้ขอบคุณครับผมติดตามตลอดขอบคุณหลายๆครับผม นะครับ คีย์ C minor ก็ที่ตั้งหากนะครับ คีย์ D minor ก็ตั้งหาก F minor ก็ตั้งหากอ่าถ้าเป็นปากกดใจคิดถึงก็จะเป็น F minor นะครับแล้วเป็นคีย์ C minor ใช้อิสระเงี้ย C minor ก็จะเป็น C minor นะครับเดี๋ยวสิมา เดี๋ยวคลิปหน้านะครับสิมาบอกว่าถ้าเฮาเล่นเข้าใจในโครงสร้าง A minor แล้วนะครับเฮาสิสามารถไป เวลาไปเรียนในคีย์อื่นเนี่ยเฮาสิเปลี่ยนไปได้แบบใดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาพูดถึงคีย์ A minor นะครับ A minor ก็สิ นี่ลาโดมีนี่ครับเป็นหลัก ครูเที่ยงสิเรียงตามนี้เลยครับ คีย์ A minor คอร์ดที่หนึ่งก็คือคอร์ด A minor ก็คือคอร์ดคอร์ดของตัวเขาเองนะครับ ก็คือคอร์ดตัวของเขาเองนะครับคอร์ดในคีย์เขาเองก็คือ A minor นี่คือคอร์ดที่หนึ่งนับเป็นหนึ่งนะครับนี่ อ่านับเป็นหนึ่งนะครับนับเป็นหนึ่ง นะครับก็คือลาโดมี นี่ ได้ใส่อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นคีย์บอร์ดเขาจะตีคอร์ดแบบนี้เนาะสบาย โอเคเสียง ดีหาศูนย์ อ่าเวลาเขาตีคอร์ดนะครับ ปกติตีคอร์ดเล่นประมาณนี้นะครับใน A minor นะครับ ทีนี้นับ นับไปนะครับเขาจะนับไปหนึ่งนะครับ A minor เนาะอันนี้คือ A minor นับไปหนึ่ง สองนะครับคอร์ดที่สองนี่จะบ่ค่อยได้ใส่ครับ นะครับสีขามไปเลยนะครับคอร์ดที่หนึ่ง A minor นะครับนี่ และคอร์ดที่สองสังเกตคอร์ดที่สองบ่มีนะครับคอร์ดที่สองเพิ่นเพิ่นจะบ่ค่อยใส่นะครับสิบ่ค่อยใส่คอร์ด B คอร์ด B สิบ่ค่อยใส่ สีขามไปใส่คอร์ด C นะครับคอร์ด C คือคอร์ดที่สามนะครับนี่ครับเห็นไหมครับโดมีซอนนะครับ โดมีซอนจะใช้ตอนไหนนะครับจะใช้ตอนที่เมโลดี้นะครับหรือว่าโน้ตนะตกที่เสียงโด นะครับตกที่เสียงโดหรือเสียงมีนะครับเลือกใส่ได้นะครับถ้าโน้ตเช่นโน้ตตกเสียงมี อ่าเขาก็ลงเขาก็ลงคอร์ด C ได้นะครับ หรือลงหรือลงคอร์ดหรืออ่าโน้ตโน้ตตกเสียงโด อ่าอย่างเงี้ยครับเขาก็ลงเสียงเขาก็ลงคอร์ด C ได้กันนะครับ คอร์ด C นะครับ บางคนถามว่าเอ้า มือซ้ายอ่ามือขวาทำไมจับโดมีซอนแต่ทำไมมือซ้ายไปจับ ไปจับซอนโดมีอ่านะครับอันนี้คือคำถามนะครับ อธิบายง่ายเนาะคอร์ดนะครับมีอยู่สามตัวนะครับ triad เนี่ยนะครับมีมีมีอยู่สามตัวโน้ตเข้ามาเป็นคอร์ดเนาะ เราจะจับยังไงก็ได้ นะครับอ่าฟังง่ายๆได้ครับเอาเอาเอาแบบภาคปฏิบัตินะครับเอาแบบภาคปฏิบัติเลยก็คือ ลาโดมี A minor เนี่ยเราจะจับลาโดมีหรือ โดมีลา หรือมีลาโด ก็เป็น A minor เหมือนกันนะครับมือซ้ายก็เหมือนกันนะครับมือซ้ายก็เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวครูเที่ยงใหญ่ เดี๋ยวสิอธิบายหลายท่านบางบางคนอาจจะเข้ามาจะว่าซอนตัวไหนโดตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้สลับกันนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เห็นป่ะครับ อ่า เนี่ยอย่างเช่นมือซ้ายนะครับมือซ้ายเนี่ยเขาจะกดโดมีซอนก็ได้นะครับหรือ ซอนโดมีเนี่ยเอาซอนเอาซอนตัวนี้เห็นป่ะครับเอาซอนตัวนี้นะครับซอนโดมีหรือจะเป็น มี ซอนโด นี่ก็ได้นะครับแต่ว่า เวลาเขาเล่นเวลาเราเล่นข้างซ้ายเนี่ยนะครับคอร์ดเนี่ยมันจะมี มันจะมี อ่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้ ถึงตัวซอนตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นการจับคอร์ดจะต้องไม่เกินซอนตัวนี้นะครับไล่กลับไปทางซ้ายมือนะครับเวลาเวลาเราเล่น auto bass เนาะ เวลาเล่น auto bass นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอ่าอธิบายง่ายๆคือ ลาโดมี หรือโดมีซอนคอร์ดซีก็ก็ตามนะครับ เราจะจับยังไงก็ได้นะครับให้มันเป็น แต่ว่าส่วนมากเนี่ยนะครับถ้าเกิด บางคนเขาก็จะมองว่าเออเอาเอาที่เสียงมันไพเราะแล้วก็จับง่ายนะครับเช่นมือซ้ายนะครับดูดูที่มือซ้ายนะครับครูเที่ยงจับ ลาโดมีเนาะ A minor นะครับถ้าครูเที่ยงจะเป็นเปลี่ยนเป็นคอร์ด C นะครับ ถ้าจะย้ายมายกทั้งมายกมาทั้งมือวันนี้มันก็จะยากใช่ไหมครับยกมาทั้งมือ ครูเที่ยงก็จะใช้วิธีแค่ย้ายนิ้วก้อยครับขยับนิ้วก้อยออกไปนิดเดียวนะเห็นไหม มันก็จะเป็นซอนโดมีนะครับโดมีซอนเหมือนเดิมนะครับก็เป็นคอร์ด C เหมือนเดิม นะครับอันนี้คือหลักการนะครับอ่าต่อไปคอร์ดที่สามนะครับอ่าคอร์ดที่สามผ่านไปต่อไปคอร์ดที่สี่นะครับ คอร์ดที่สี่นะครับ คอร์ดที่สี่ก็คือคอร์ด D minor นะครับ คอร์ด D minor เนี่ยนะครับ นับนับ นับลาเนาะลาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก็คือเรนะครับโน้ตตัวที่ตกตัวเรนะครับเราก็จะเป็นคอร์ด D minor นะครับอ่าเอาง่ายๆเลย นะครับลง D minor นะครับถ้า D minor นี่สมมติว่าเราอยู่ เราอยู่คอร์ด A minor เนาะเราจะมา D minor เราก็แค่กดลาโดมีอยู่นิ้วก้อยอยู่ที่เดิมครับ เรากดเป็นลา เรฟาเห็นไหมครับ คอร์ด D minor เรฟาลานี่เห็นไหมครับ D minor คอร์ดที่สี่เรฟาลา จะจับลาฟาเล ลาเลฟาอะไรก็ตามก็เป็น D minor เหมือนกันนะครับนี่ นี่นะครับคอร์ดที่สี่นะครับ ตกตัวเลนะครับโน้ตตกตัวเลนะครับเป็น D minor นะครับอันนี้พูดถึงคีย์ A minor นะครับไม่ได้พูดถึงคีย์อื่นนะครับอย่างงงนะครับ ต่อไปคอร์ดที่ห้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว E นะครับตัวมี ตัว E minor นะ E minor นะครับ E minor ก็คือจะมีมีซอนทีมีซอนที นี่คือ E minor นะครับ E minor นะครับแล้วจะจับ มีซอนทีหรือซอนมีทีทีมีซอนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นคอร์ด E minor เหมือนกันนะครับเอาเอาง่ายๆเนาะภาษาบ้านๆนะครับ ต่อไปคอร์ดที่หกนะครับ คอร์ดที่หกนี้เขาเรียกว่าเป็นคอร์ดเป็นคอร์ดจรนะครับเป็นเป็นคอร์ดที่แบบทำให้เขาเรียกว่าสร้างสีสันให้กับเพลงนะครับอ่าแต่เป็นหมอลำสมัยช่วงนึงนะครับเป็นเอาของมาเล่นหลายๆนะครับอ่าอย่างเช่น ส่วนมากโน้ตที่จะไปคอร์ด F นะครับก็คือโน้ตที่ตกตัวลา เนี่ยลงลงตัวของของคีย์นั้นเลยเช่นคอร์ด A minor ก็ลงลงลาอย่างเงี้ยนะครับลง A minor เนี่ยแทนที่จะลง A minor เราก็ไป อ่าเราก็ไปคอร์ด F นะครับเพื่อสร้างสีสันให้กับเพลงนะครับอ่าสวัสดีทั้งสิบสี่ท่านนะครับทั้งสิบกว่าท่านนะครับตอนนี้ นะครับอ่าท่านที่ไม่ไม่ทันก็เดี๋ยวค่อยไปรีดูนะครับวันนี้เป็นอธิบายง่ายนะครับหลายท่านนะครับหลายคนเป็นถามมานะครับเรื่องการจับคอร์ดนะครับที่จับยังไง นะครับจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าเปลี่ยนคอร์ดตรงไหนนะครับอ่านี่ครูเที่ยงจะพูดถึงนะครับ เราจะเปลี่ยนตรง โน้ตตรงที่มันตกเสียงจังหวะตึ้ง ตึ้ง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 อย่างเงี้ยนะครับตึ้ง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 เนี่ยตึ้งเนี่ย ตึ้งตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ทำให้เปลี่ยนคอร์ดหรือเป็นห้องเป็นเป็นจังหวะที่หนึ่งนะครับเป็นจังหวะที่หนึ่งนะครับ อ่าสวัสดีครับผมโยกิต้าช็อปโอ้สวัสดีครับผมขอบคุณมากนะครับเข้ามารับชมนะครับทั้งสิบกว่าท่านเลยนะครับวันนี้ ถ้าจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับส่วนมากเขาจะเปลี่ยนที่จังหวะ แรกของห้อง ตึ้งตึ้งตึ้งเดี๋ยวครูเจ้งจะเปิดจังหวะกลอง อ่า ตึกตึกตึก หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนที่จังหวะที่หนึ่งนะครับส่วนมากอย่างเช่นอ่ะเอาง่ายๆหมอลำ นะ E minor ไปแล้ว D minor D minor C อ่านี่ครับ ทีนี้จะไปคอร์ด F นะครับคอร์ดหก นะเห็นไหมครับ มันจะทำให้มีสีสันในเพลงมากขึ้นนะ <laughs> อ่ามันจะให้มีสีสันคอร์ดหกนะครับคอร์ดหกคือคอร์ด F ฟาลาโด นะครับฟาลาโดในคอร์ดที่หกนะครับเอาใหม่นะครับ เพลง จะเขาจะเล่นในส่วนเวลาที่โน้ตมันไปตกโน้ตมันไปตกโต เช่น A minor ก็คือคอร์ดลาเนี่ยเสียงลาเนี่ยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกใส่ครับใช้ความรู้สึกในการเล่นนะครับ ดีไหมเนี่ย D minor C เห็นไหมครับ อันนี้เมื่อกี้คือเล่นคอร์ด F ให้ฟังว่าคอร์ด F จะเอาไปใช้ตอนไหนนะครับอ่าส่วนมากเอาไปลงคือเป็นคอร์ดจรนะครับ ภาษาหมอลำเพิ่นมาคอร์ดจรเนาะแล้วก็คอร์ดสุดท้ายคือคอร์ดที่เจ็ดนะครับคอร์ด G นะครับคอร์ด G นับนับนับเจ็ดยังไงนับนับไปอย่างนี้นะครับ เวลาบางคนงงมาทีหลัง บางคนเข้ามาทีหลังเอางงอีกอย่างน้อคอร์ดหกคอร์ดเจ็ดนะครับเข้านับครับถ้าเล่น A minor เนี่ยก็คือเสียงลาเป็นคอร์ดที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามเนี่ยเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สามก็คือคอร์ด C minor นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่คอร์ด D minor หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า E minor หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคอร์ด G เนี่ยคอร์ดที่เจ็ดนะครับนะครับคอร์ดที่แปดไม่มีนะครับคอร์ดที่แปดก็คือคอร์ดของมันเองก็คือกลับมาเริ่ม A minor เหมือนเดิมนะครับ นี่คือง่ายๆนะครับ คุณนายน้อยแบนซิ่งสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ อันนี้คือคอร์ดที่อยู่ในคีย์ A minor นะครับที่เล่นหมอลำนะครับ ส่วนมากที่เพิ่นใส่เล่นหมอลำนะครับก็ที่อยู่ในวงจรนะครับ ประมาณเนี้ยครับมีอยู่ประมาณเจ็ด เจ็ดคอร์ดนะครับผมเจ็ดคอร์ดคอร์ดหนึ่งคอร์ดสามคอร์ดสี่คอร์ดห้าคอร์ดหกคอร์ดเจ็ดนะครับอันนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับทุกคีย์นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมาอธิบายว่าถ้าเปลี่ยนคีย์นะครับ เราจะเปลี่ยนไปยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้อธิบายง่ายๆเนาะครับคีย์ A minor เนี่ยมันมันมันจะไม่มีมันจะมันมันจะไม่ติด sharp ติดแฟตนะครับ มันจะเป็นมันสีบ่มี sharp มีแฟตมันจะบ่มีมันจะบ่มีตัวดำนะครับบอกง่ายๆเนาะเวลาเข้าไรนะครับ นี่คือ A minor นะครับ แยกแยกออกนะครับ major กับ minor อ่าบางคนสงสัยอีหยังคือ major อีหยังคือ minor เนาะถ้าถ้า minor จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ minor จะเป็น A minor อย่างนี้ครับ จะมีตัว M อยู่ข้างหลัง M หน่อยอยู่ข้างหลังนะครับ ตัว M เล็กอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็คอร์ด C นี่จะเป็น major นะครับนี่คอร์ดที่จะในในคีย์เนี่ยในคีย์หมอลำเนี่ยนะครับในในไม่เขาจะเอิ้น minor ครับ ส่วนหลายเพลงหมอลำสิเป็น minor นะครับ แต่ว่าเพลงสตริงหรือว่าเพลงอินดี้สมัยใหม่นี่เพิ่นจะเป็น major นะเอาง่ายๆเนาะแต่เป็นหมอลำนี่จับ minor เข้าไปเลยครับนี่ <laughs> นี่ minor นี่ก็เป็น minor นี่ minor ครับ แต่ว่า C แต่ว่าคำว่า major เนี่ยมันจะให้โอ้วันนี้เกือบยี่สิบคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมอ่านะครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกๆนะครับผมที่มีคนขอเบื้องหลายขนาดนี้นะครับ รู้สึกดีใจนะครับ <laughs> กดไลค์เอ่ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อครับกดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับอันนี้อันนี้ตอบคำถามนะครับหลายๆคลิปนะครับก็มาเล่นให้เบิ้งแน่มาหยังแน่นะครับ มื้อนี้กับโอ้หลายๆคนนะครับเพิ่นก็โทรมานะครับ จากกาฬสินธุ์แน่จากไสแน่นะครับเพิ่นโทรมาเพิ่น เพิ่นมาโทรมาเรียนนะครับโทรมาสมัครนะครับหรือว่าโทรมาขอบคุณก็มีนะครับโอ้เพิ่นว่าได้ความรู้หลายเพิ่นว่าครับ นะอันนี้อธิบายแบบภาษาบ้านๆนะครับ อธิบายไทยแน่อีสานแน่สลับกันบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า มีหลายคนที่เพิ่นอยู่ภาคอื่นครับ <laughs> มี เอฟ ซี หลายๆคนที่เพิ่นอยู่ภาคอื่นนะครับอยู่เชียงใหม่ก็มีนะครับอยู่ ภาคกลางก็หลายนะครับก็เลยต้องอ่าเห็นเทียบกับเห็นใจเพิ่นนำนะครับบอกแต่อีสานหลายเพิ่นก็สิฟังยากเนาะ นะครับก็ไทยบ้างอีสานบ้างสลับกันไปนะครับเพื่อให้ รับชมได้ทุกๆภูมิภาคของประเทศนะครับผม อันนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะหมอลำนะครับผมอีสานเพลง เพลงรำวงก็ได้นะครับเพลงลูกทุ่งทั่วไปนะครับก็ก็ก็ใช้รูปแบบนี้ครับ ใช้รูปแบบนี้นะครับ A minor นะครับบางคนถามว่าถ้าย้ายไป D minor ล่ะก็เหมือนกันครับผม D minor นะครับก็ย้ายไปหนึ่ง สอง สาม F หนึ่ง สอง สาม สี่ G minor อ่าแต่ G minor มันจะเริ่มมีตัวแฟลตเข้ามานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A minor หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก B flat หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด C เนี่ยอย่างเงี้ยครับมันก็จะเหมือนกันนะครับหลักการง่ายๆ นะครับเวลาแต่ถ้าเราเล่นเพลงหมอลำเอาเพลงที่ เอาเพลงง่ายๆที่ เราคุ้นหูนะครับ เพลงอะไรนะ โบทไอ้ยังกับเพลงอันนี้ไหม เอาเพลงเอาเพลงที่เราคุ้นคุ้นหูเนาะ เห็นไหมครับ ดีไหมนะ บัวแดงแสงใจบ่ <laughs> แม่นบ่ครับ อ่าครับลงลงลง E มาครับ E minor นะครับลงมีกับ E minor นะ D minor ลงเลก็ลง D minor E minor ส่วนมากนะครับถ้าเกิดอีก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 อันนึงก็คือถ้าเป็นลงมีเนี่ยบางทีเขาก็ลงคอร์ดหลักครับลง A minor นะครับเขาก็ไม่เปลี่ยนไป E minor นะครับเพราะ E minor กับ A minor เนี่ยมันจะ มันจะใกล้เคียงกันนะครับเวลาบางคนถามว่าเอ้าทำไมลงมีแล้วไปลงคอร์ด C นะครับอ่าอันนี้เพื่อให้เกิดความหลากหลายนะครับ C เนี่ยคอร์ด major มันจะให้ความรู้สึกที่สว่างนะครับอาจารย์ครับเขาเปลี่ยนคอร์ด ตอนไหนครับ มีเทคนิคการเปลี่ยนยังไง เฮาบ่ได้เมโลดี้โอ้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับนี่แหละครับผมเป็นถามมาหลายคำถามแบบนี้แหละจาก เฮาสิเปลี่ยนคอร์ดได้จังใดนะครับเปลี่ยนคอร์ดตอนใดเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับเวลาจังหวะเพลงรำวงหรือหมอลำเนี่ยมันจะเป็นตึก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 เนี่ยแต่ว่าตึกเนี่ยคือ คือจังหวะที่หนึ่งเนี่ยนะเดี๋ยวฟังผมจะเปิดฟัง เอาไหม หนึ่งสองสามสี่หนึ่งเดี๋ยวซาๆครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งก็คือจังหวะตกอะครับคือจังหวะตกนะครับเขาจะเปลี่ยนคอร์ดตอนนั้นนะครับส่วนมากเขาจะเปลี่ยนคอร์ดในตอนนั้นนะครับผม แล้วก็ ถ้าไม่รู้เมโลดี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากครับ อย่างน้อยๆเราเราฮัมเพลงครับ เขาอาจจะบ่ฮู้โน้ตก็ได้แต่เขาฮัมเพลงได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาฮัมเพลงได้เขาก็สามารถที่สิเล่นได้ป้าดสามสิบคนบ่ ขึ้นหลายแต่ครับมื้อนี้โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ อ่ามื้อนี้ก็มาสาระในจักหน่อยนะครับมาในเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดนะครับอันนี้คือ เป็นหลายๆคนก็มองว่าโอ้เป็นเป็นเรื่องยากมากนะครับสำหรับการเล่นนะครับเพราะบางคนนี่มือไปแต่มือขวาก็มีนะครับเขาจะเปลี่ยนคอร์ดมือซ้ายได้จังใด อันนี้นะครับวิธีการก็คือเขาฝึกเปลี่ยนคอร์ดก่อนนะครับ A minor นะครับ C เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามคู่เทียงเลยครับนี่ไล่เปลี่ยนไปตามคู่เทียงเลย A minor C D minor E minor F G แล้วก็มา A minor เก่า นี่ครับฝึกเปลี่ยนคอร์ดแบบนี้ฝึกเปลี่ยนสองมือนะครับเวลาแต่ว่าเวลาเราตีคอร์ดมือมือขวานี่มันจะเป็นจังหวะยกเลยครับเนี่ย ฟังได้ นะครับ นะครับ มันจะเป็นจังหวะยก เห็นไหมครับ มันเวลาตีคอร์ดเขาเขาจะตีเป็นจังหวะเขาเขาเขาจะเล่นตอนจังหวะยกนะครับเขาจะไม่เล่นพร้อมจังหวะตกถ้าเล่นจังหวะตกมันจะมันมันจะสวนกัน แต่ว่าอาเล่นจังหวะตก นะครับมันจะมันจะมันมันมันจะไม่น่าฟังนะครับ เราจะเล่นจังหวะยก ดีไหมเนี่ย อ่าว่าฝึกตีคอร์ดนะครับ เนี่ยฝึกตีคอร์ดก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะเพิ่งเล่นเมโลดี้นะครับ วิธีการฝึกนะครับครูเที่ยงมีเทคนิคก็คือเลือกเพลงที่ตัวเองคุ้นหูที่สุด มาฝึกเล่นในการเปลี่ยนคอร์ด นะครับในการเปลี่ยนคอร์ดนะครับ อ่าฝึกเล่นนะครับโอ้สวัสดีทุกๆท่านนะครับรับชมกันอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้างครับผม อ่ารบกวนคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่กดแชร์นะครับอ่าท่านไหนที่ยังไม่กดติดตามนะครับรบกวนกดให้ด้วยนะครับ นะครับมีท่านไหนที่ ไม่เข้าใจไหมครับ ไม่เข้าใจว่าเอ้า เปลี่ยนคอร์ดตอนไหนนะครับ แต่ท่านแต่ท่านที่มาทีหลังรบกวนท่านรีกลับไป <laughs> เวลารีรีกลับไปเวลากอกลับไปนะครับกอกลับไปดูใหม่ นะครับผม นะครับอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรครับ เปียโนหรือคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับทฤษฎีมันก็คือรูปร่างหน้าตามันเหมือนกันนะครับเวลาเอามาเล่นเราเอา เอาหลักการของคีย์บอร์ดหรือหลักการของเปียโนมาเล่นได้นะครับเวลาเราฝึกไล่นิ้วนะครับ เนี่ยครับโดโดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับโดทีลาซอนฟามีเรโดเนี่ยครับฝึกการฝึกไล่ โดเรมีนะครับโดเรมีนี่โป้งชี้กลางโดเรมีฟานิ้วโป้งลอดมาฟาซอลลาทีโด เนี่ยครับโดก็คือจบที่นิ้วก้อยนะครับ โดทีลาซอนฟาถึงนิ้วโป้งนิ้วกลางข้ามมีเรโด นี่อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคฝึกบางคนถามว่าอ้าว มันมันมันมีประโยชน์ยังไงนะครับเอาเวลาเราไปเล่นเนี่ยครับนิ้วนิ้วเราจะเห็นไหมครับโดเรมี เนี่ยเห็นไหมครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราเล่นเราต้องมีการไขว้นิ้วหรือข้ามนิ้วนะครับเพราะตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นการฝึกเนาะเป็นการวอร์มนะครับ จารย์ครับเขียนชาร์ตแบบนี้ให้ ให้หมดทุกคีย์เลยครับ <laughs> โอโอเคครับผมถ้าท่านไหนที่อยากอยากลงลึกนะครับมาลงคอร์สเรียนนะครับนี่หลายหลายท่านนะครับก็นักเรียน เรียนอยู่กับครูเที่ยงนะครับนี่นะครับคุณมันนะครับโอ้สวัสดีครับ นะครับคุณคุณพี่มันนะครับจากเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็ลงคอร์สไปแล้วนะครับหลายๆท่านนะครับที่อยู่ในนี้ก็ อ่านะครับ หลายๆท่าน ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นนักเรียนครูเที่ยงนะครับนักเรียนออนไลน์นะครับท่านไหนสนใจก็ลงลึกนะครับ ตอบคำถามให้เลยนะครับเวลาเรียนนะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังเพราะว่าท่านเรียนตัวต่อตัวแบบนี้นะครับท่านจะเห็นครูเที่ยงแบบนี้นะครับ เวลาเรียนเนี่ยท่านจะเห็นครูเที่ยงแบบนี้ในโทรศัพท์ท่านแต่ว่าในในแอปพลิเคชัน ไลน์ เนาะ ครูเที่ยงก็จะเห็นท่านเล่นแล้วก็เขาก็สิบอกกันนะครับถือบ่ถือจังใดนะครับเขาก็ที่คอยๆแนะนำกันไปบางคนนะว่า ส่วนมากคำถามยอดฮิตก็คือ ผมเล่นไม่เป็นเลยผมจะเล่นเป็นไหมนะครับนี่นี่คือนี่คือคำถามยอดฮิตเลยนะครับครูเที่ยงก็จะถามกลับไปว่า อยู่ที่คนเรียนนะครับผมอ่าเห็นไหมนะครับโอ้ขอบคุณมากครับผม อ่าพี่มันเข้ามา confirm เองนะครับเรียนกับเรียนกับอาจารย์เที่ยงเข้าใจง่ายครับผมนะครับ นี่พี่มันเพิ่งเรียนไป ครั้งเดียวเนาะเรียนไปแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงนะครับครั้งละหนึ่งชั่วโมงหกครั้งนะครับเดี๋ยวรายละเอียดก็สอบถามได้นะครับ พี่มันเรียนครั้งเดียววันนี้ส่งการบ้านเรียบร้อยนะครับวันนี้ส่งการบ้านแล้วโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับจับคอร์ดได้เนียนเลย นะครับสุดยอดมากๆนะครับฝึกต่อไปครับพี่มันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับผม อ่ากาฬสินธุ์ครับโอ้ใกล้ๆกันนะครับใกล้ๆกันวันนี้ก็ โทรมาจากกาฬสินธุ์นะครับผม เพิ่นเพิ่นรับชมเพิ่นบอกว่าโอ้ยเห็นเห็นในคลิปนะครับเพิ่นดีใจหลายนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิฝึกเล่นนะครับผม อายุเจ็ดสิบนะครับ ท่านเป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะครับท่านอยากฝึกเล่นดนตรีนะครับก็ดีใจนำเพิ่นเนาะนะครับตอนนี้เจ็ดสิบห้านะครับตั้งแต่ตอนนี้อายุน้อยที่สุดก็สิบขวบนะครับที่เรียนอยู่กับครูเที่ยงนะครับไล่ขึ้นไปนะครับ <laughs> มีทุกอาชีพนะครับมีทุกอาชีพมี มีทุก เพศมีทุกวัยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นดนตรีเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สร้างความสุขสร้างความบันเทิงหรือว่าสร้างความจรรโลงใจนะครับให้เราเป็นคนที่ใจเย็น นะครับเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่มีสมาธิอยู่กับการเล่นดนตรีเนี่ยจะฝึกให้เรามีสมาธินะครับบางคนเล่นแล้วโอ้หงุดหงิดเล่นแล้วยิ่งหงุดหงิดอันนั้นให้ท่านลุกออกก่อนนะครับ <laughs> ให้ท่านลุกออกจากออกจากเครื่องดนตรีก่อนนะครับท่านก็ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วท่านก็กลับมาใหม่ นะครับท่านก็จะเล่นได้นะครับไม่เชื่อลองลองทำดูนะครับท่านที่เล่นแล้วรู้สึกโอ้มันเล่นไม่ได้นะครับท่านลองลุกขึ้นแล้วก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นก่อนนะครับแล้วท่านก็กลับมาฝึกใหม่แล้วท่านก็จะรู้ว่าโอ้มันเล่นได้แล้วนะครับเพราะบางครั้งเรายิ่งหงุดหงิดเราก็จะเล่นยาก นะครับผม โอ้พิษณุโลกครับโอ้สวัสดีครับผมสอนละเอียดดีครับสระบุรีครับโอ้ขอบคุณมากๆครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับ นะครับอันนี้ก็แต่ว่าเป็นวิทยาทานเนาะเป็นวิทยาทานนะครับเป็นสิ่งที่ ท่านเข้ามานะครับท่านก็จะได้ เหล่านี้นะครับ ได้ความรู้ท่านสามารถก็เอาไปต่อยอดนะครับเป็นอาชีพท่านได้นะครับหรือเป็น ท่านก็สามารถเอาไปสอนคนอื่นต่อไปได้นะครับแต่ภาษาครูเที่ยงก็จะไม่ไม่ได้ ไม่ได้ลงไปลึกนะครับไม่ได้ลงไปวิชาการมากนะครับเอาเป็นวิชาเอาเป็นภาษาที่เราคุยกันแล้วรู้เรื่องนะครับภาษาที่คุยกันง่ายๆ นะครับภาษาที่คุยกันแล้วอ่ะไม่ต้องไป บรรทัดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวท่านไหนที่สนใจนั้นก็เดี๋ยวส่วนตัวได้นะครับแบบรายแบบลงรายละเอียดเลยนะครับแต่ค่อนข้างที่จะ ซับซ้อนพอสมควรนะครับ โอ้ มาจากปทุมนะครับผม สวัสดีครับผม มาจาก ประเทศลาวมาจากพี่น้องฝั่งซ้ายโอ้สวัสดีครับ นะครับผมโอ้มือนี้สามสิบกว่านะครับประทับใจนะครับผมประทับใจนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์ในการสอนในการเฮ็ดคลิปก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับได้เล่นนะครับได้เล่นนะครับโอ้โยกิต้าช็อปนะครับเอาไป เล่นนะครับตอนนี้ก็ สำหรับท่านที่หลายๆท่านนะครับที่ถามนะครับเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ pastel นะครับสยามคีนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับในราคา สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมขาตั้งนะครับอ่าคุ้มนะครับ คุ้มคุ้มอยู่นะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเพราะเฉพาะขาตั้งก็หกร้อยแล้ว นะครับผมอันนี้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมขาตั้งนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ แหนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับเบอร์ครูเที่ยงนะครับ add ไลน์มาได้นะครับมาคุยกันได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ พอเป็นแค่นี้นะครับอ่าประมาณเกือบสามสิบนาทีแล้วนะครับผม เนาะมีท่านใดมีข้อสงสัยก็ใต้คลิปนะครับมีอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยมาที่นี้นะครับอันนี้เป็นการพูดแบบภาษาบ้านๆเนาะ บางท่านอาจจะมองว่าเอ้าทำไมมันอย่างนั้นอย่างนี้มันอาจจะไม่ไม่ถูกนะครับแต่อันนี้คืออธิบายนะครับให้คนที่ อาจจะไม่มีพื้นฐานด้านดนตรีนะครับได้เข้าใจเนาะ นะครับ จับคอร์ดได้อยู่ครับแต่เมโลดี้บ่ได้โอ้อันนี้ต้องฝึกดูๆครับผม <laughs> เมโลดี้นี่ฝึกดูๆครับนิ้วเราเนี่ยบางครั้งมันสั่งไม่ไปนะครับถ้าเราไม่ฝึกนะครับอ่าครูจะมีเทคนิคก็คือฝึกดูๆนะครับ นี่จับแค่นี้ครับลาโดเรมี ลาโดเรมีเรโดลานะครับ นี่ครับเอาแค่นี้ลาโดเรมีซอน นี่เอาแค่ห้านิ้ว ลาโดเรมีซอน ลาโดเรมีซอนมีเรโดลานี่ครับฝึกฝึกบ่อยๆครับนี่ฝึกอยู่แค่นี้ นี่ครับแล้วนิ้วเรามันก็จะไปตามที่เราคิดตามที่เราอยากเล่นนะครับผมอ่าวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ